วันนี้เฮ็ดหยังกิน
ได้พอได้ผัดเส้นสู้กิน
ผัดเส้นบ่
ใส่ละกระเทียมนี่
ผัดเส้นผัดเส้นบ่ได้กินโดนแล้วผัดเส้น
หอมใหญ่ลงไปกับกระเทียมกัน
เฮ้ย หอมคัก
หอมแดงลงไป
โอ้สูตรนี้ใส่หอมแดงนำบ่
หอมแดงสิได้หอม
โอเคพ่อ
สุดท้ายหอมกระเทียมเจียวแหละเดี๋ยวเอากระเทียม
เตรียมจานหาเลย
ปอกไว้เนี่ยใส่
ธรรมดาเต็มจานแล้ว หอมอีหลี
มันหนักอันนี้มันเบา เนี่ย ตอนนี้
มันหนัก
เจียวให้หอมก่อน
บุ้ย คือกระทะเพื่อความแซ่บ
หอมยัง
หอมอีหลี
มีหอมใหญ่หอมแดงพริกแล้วก็ไอ้หอมแดงหอมแดงกระเทียม
โอเค ตอกไข่ใส่น้ำ โอ้ย
ลงนี่นี่
อ่ะ มันใหม่ไปน้ำกัน โอ้ยพระเอก อันนี้ซื้อเมนูยัง
ครับธรรมดาเท่านี้
ผัดเส้นธรรมดาบ่
คือธรรมดานี่ละ แต่ว่าที่ใส่ซอสผัด
ใส่ซอสผัดน้ำมันจังแซ่บ
ซอสผัดนะครับ ที่จริงแล้วมันจะซอสข้าวผัดแหละแต่ว่าเขาที่ใส่ ตัวนี้ลงไป
ตัวนี้กระซุบเลยนะพ่อ
มันเพิ่มสีสันก็
พริกเผา
เพิ่มลงไปเอามือจกเอาเลย
ผัก
หาส่วนบ่พอ
<laughs> เดี๋ยวข้าเจ้าเม่นแน่เยี่ยมดี
เน้นรวดบรรยากาศเน้น เขาเจ้าเห็นบอกว่าคือว่าเทเครื่องปรุงใส่มือ เดี๋ยวจะคลิปอยู่สิเท
ตวงใส่มือบ่
อืม
คลิปนี้ล่ะเจ้าเจอแท้
ว่ามีสอนนะ ขาดว่าอะไรคือปลาแดก
ปลาแดกซิกเนเจอร์
รู้สึกว่า
ผัก เจอ
เป็นไงลูกเป็นตาหนากินบ่เฮ้ยเป็นอย่างมากไม่ลูกเอ้ยเขากินเฮียนเฮา
แต่มันแซ่บอยู่พ่อ มะนาวซอยมาแล้วเนอะ
บ่ได้เฮ็ด ขายเฮ็ดขายเขาก็อีกอย่างหนึ่ง
เนาะเฮ็ดขาย
อันนี้คือ
แบบนึง
หัวเชื้อน้ำซุป มันจะมีกระเทียมเจียวอยู่ในนี่
หอมแม่
มันจะมีกระเทียมเจียวนี่เขาใส่เข้าไปเลย
แม่นอยู่บ่
หัวเชื้อกระเทียมเจียวเอ้ยหัวเชื้อน้ำซุปมีกระเทียมเจียว ว่าแซ่บบ่แล้วเลย เป็นไงเส้นมันจะนุ่มเลย เส้นมันจะนุ่ม นี่เส้นมันสิบ่เป็นก้อน เราก็ใส่
ใส่ผัก
ผักเข้าไป
ไม่รู้หักหักเลยบ่
ชู่
แบบลอยได้
ใส่มะเขือเทศลงไป
โอ้ ร้อนจริง
มีกันนะ
บ่แซ่บหูไป
เออ โอ้ยเป็นไร นี่ก็แย่นะ คนนุ่งเหรอ ขอข้าวอย่างไว้เลยข้าวแล้วปั๊บเลย ไปอย่าง
มันมีดอกซ้อนกลาง จะมือกลางแหละ
โอ้โห
เนี่ย นี่ ให้เขา
บุคลาอธิษฐาน
เขา
มานี่ลูก
จะจัดมาปั๊บเลย
ผัดขายมือละ100 จานแล้วเขาผัดแบบนี้ เอ้ยคืออาหาร
อ่ะ
ทำหมอนี่เลยค่ะยายใจเรา
ลูกก็ไป
ปลากิน แซ่บต้องกันจ้า ไป